วิทยาลัยเทคโนโลยีหาดใหญ่นะคะ เปิดรับสมัครแล้ววันนี้ระดับชั้นมต้น ปช ปส รอบเช้ารอบค่ำเสาร์อาทิตย์ทวิภาคีนะคะ ปช ปส เปิด 2 คณะด้วยกัน คณะช่างอุตสาหกรรมและคณะบริหารธุรกิจค่ะ คณะช่างอุตสาหกรรมเปิดด้วยทั้งหมด คณะบริหารธุรกิจ สาขาคอมพิวเตอร์ สาขาการโรงแรม สาขาการขายและสาขาการบัญชีค่ะ ติดต่อสอบถามสนใจได้ที่เบอร์โทร 074554333 ค่ะ มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะคะที่วิทยาลัย กิจกรรมไหว้ครูประกวด h อ Idol นะคะ กิจกรรมวันวิชาการรับประกาศนะคะ เยอะแยะมากมาย ตั้งอยู่ที่ถนนลพบุรีราเมศค่ะ ใกล้กับบิ๊กซีเลยนะคะ สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาเลยนะคะ สวัสดีค่ะ